โอเคนะครับ ก็กลับมาพบอีกแล้วนะครับ Yellow Channel วันนี้ผมก็จะมาลงทีมตี้นะครับ กับเพื่อนๆของผมนะครับ ลงกดห้านะครับ อีกฝั่งก็กดห้าแน่นอนครับ วันนี้เกมตึงๆครับ อ่าเชิญรับชมได้แล้วนะครับผม อ่าเริ่มต้นนะครับ มาหลอกเหมือนเดิมนะครับ กลับมาเกงก้าครับ วันนี้ก็จะพยายามเคลียร์กลางให้เร็วที่สุดแล้วก็เข้าแดงนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะ เพราะว่าวันนี้ ลงตี้ห้านะครับ อะอะไรเข้ามาทำไมมาฟันไปเลย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเอาไหมเอาไหมอือหือล่อให้เพื่อนโดนเป็นไงล่ะ เก่งไหมนี่ มาเจ้ากบมาเลยมามาเข้ามาไม่เข้าไม่เข้าไปไปแดงครับไปแดง ได้หรือเปล่าครับได้หรือเปล่าดึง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  อือหือเวทไปก่อนครับเวทไปก่อนเวทไปก่อน มาแล้วมาแล้ว ไม่มียังไม่มีใครมาครับผม อ่าโอเคได้แดงครับ อืม ไปเดินกลับเดินกลับ อืมเอาเอามาเกงก้าเดินไปทางนู้นเออต้องตามเพื่อนนะครับเราไปเล่นโลมนะต้องคอยซับนะครับ พยายามเดินช่วยกลางเคลียร์กลางให้เร็วที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็จะลงไปเลน carry บ้างนะครับ เฮ้ยมีคนเล่น carry เราใส่รองเท้าวิ่งเร็ว <laughs> อะไรนี่นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงฟันเข้าไปหนึ่งทีเป็นไงเจ็บไหมล่ะนี่โอ้โห carry เราครึ่งหลอดเกือบตาย อือหือ เอากลับก่อนกลับก่อนเฮ้ยกบกบเอาเหรอกบเอาเหรอกบพยายามจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมกบ กบจะเอาใช่จะเอาใช่ไหมกบกบโอ้โหหายตัวอีกแล้วอืม โอ้หายตัวก็ไม่รอดอะครับโดนพิษมาแกงก้าเข้าไปเป็นไงอะนี่ โชว์สติกเกอร์หน่อย นี่ตัดไปอ่าเล่นเลนไหนเพื่อนเลนไหนอ่าเลนล่างไปไปเลนล่างด้วยกัน รอโลมด้วยเพื่อนรอโลมด้วย มามามาเอ้ยดักดักรอดักรอ ดักรอเหมือนมันจะรู้นะครับ <laughs> ให้ไวโอตอดไปก่อนตอดเข้าไปไวโอเราแบบเยอะมาเอาใช่ไหมมาโดน โดนอ่ะรวบรวบรวบแล้วรวบแล้ว ฟันเข้าไปดิครับเป็นไงล่ะซานต้าโดนไปหนึ่งคิว ฟันโดนไม่โดนฟันไว้ก่อนครับผมเพราะเราคือมาหลอก ยักษ์ใหญ่ในตำนาน นี่เป็นไงฟันมังกรโชว์เห็นไหมรังแกมังกรโชว์ เนี่ยกลับบ้านก่อนวาร์ปกลับบ้านก่อน อตอนนี้ก็จะ ไปเลนไหนดีเนี่ยไปเลนกลางแล้วกัน ตามตามตามเม็ดตามเม็ด นี่ ฟันขีบของเพื่อนเป็นไงล่ะ มาเล่นล่างหน่อยเล่นล่างหน่อยเล่นล่างหน่อย โอ้โหไม่มีคนมาเออมาเยอะมาเยอะมาเยอะกระโดด สวนคืนไงล่ะเป็นไงอืมแค่นั้นแหละ พอ ตอนนี้เมดเรากำลังไปตัดแดงต่อนะครับ ผมพยายามช่วย carry ก่อน เพราะว่า carry เราเก่งเหมือนกันนะยืนคนเดียวนะ ตั้งนานละมาไอ้กบโอ้โหเป็นไงล่ะฟันวืดเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เก่งไหมล่ะโอ้โหเอาละเอาละ อะไรอะไรอะไรเอาเอาให้ให้ยิงให้ยิงเนี่ยจะกระจี้ไหมน้อง ไปไปล่างดีกว่าไปล่างดีกว่า ไปล่างดีกว่า เออไม่ไปดีกว่ากลับกลับกลางเข้ากลางดีกว่า เข้ากลางมาดูดูดกลับดูดกลับฟันเข้าไปฟันสองฟันสองแต่ไม่เป็นไรสักคนนะถอยดีกว่าถอยถอยถอยกระโดด คืนไงเห็นไหม มาเจ้ากบ เจอกบนี่ มันหายตัวบ่อยนะเล่นเล่นกับมันยากนะเนี่ยกบ แต่ไม่เป็นไร เราค่อยๆตอดมัน ตอนนี้ดูแมปข้างบนครับกำลัง เอากันเอาผมไปเล่นล่างดีกว่าล่างกำลังโดนล่างกำลังโดนเพื่อนโอ้โหเพื่อนตายไปแล้ว ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เออฟันไปก่อนนี่แหละเห็นไหมล่ะอืมแอบอยู่ข้างต้นไม้เหรอเจ้ากบน้อย อืม เป็นไงเป็นไงฟันก่อนเป็นไงโอ้โหเอาเหรอเอาเหรอเอานะเอานะโดดได้นะ อืมแต่ไม่โดดอะเก็บไว้ อืม เพื่อนไปเล่นเลนอื่นก่อนไหมเพื่อน ขีบหมดเพื่อน เฮ้ยเอาเอาต่อใช่ไหมได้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 โอ้โหเด็กต้าเข้ามาว่ะสี่ตัวนะเพื่อน สี่สามสี่สามเอาไหม เออเอาก็เอานะเอาเอาก็เอานะ โดดเลยนะโดดโชว์เฉยๆครับถอยก่อนเพื่อนขีบหมดขีบหมดถอยถอยถอยเพื่อนถอย กลับเลยกลับเลยเนี่ยดูดดูดมังกรโชว์เป็นยังไงล่ะถอยก่อนเพื่อน อืม โอ้ยมันเยอะมันเยอะเพื่อนถอยเพื่อนถอยถอยถอยโอ้โห อืม อือหือมันเยอะมันเยอะมันเยอะเพื่อนอืม ตามมาเลย ไอ้น้องตามมาเลยอ้าวกลับไปเล่นล่างต่อโอ้ยกบกบกบอีกแล้วกบอีกแล้วกบอีกแล้ว
An ally has
กบอีกแล้วใช่ไหมกบอีกแล้วใช่ไหมโอ้ยมาดิมาดิมาดิเออถอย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  โอ้ย
Team has destroyed a tower.
โอ้ย รอดเรารอด <laughs> เรารอด อืมป้อมบนได้ไปแล้ว
An ally has been defeated.
ป้อม ล่างเอาป้อมล่างโดนโดนคิวอะดิ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปรับเวฟล่างก่อนนะครับ อืมรับรอเพื่อน ไม่อยากจะเคลียร์เองนะแต่ว่า มันจำเป็นต้องเคลียร์เพื่อน อืมมาเลยเข้ามาเลย มาเข้ามาอืม ชอบยิงไกลนะเราอะ มีทั้งดาบมีทั้งหอกนะเนี่ย เอ้ยไอ้นกก็มารับเหรอ ฟันทิ้งไปก่อน ไวโอเรามาแล้วนะ ไวโอเรามาแล้วนะเอาไหมเอาไหมเอายิงกันดิโดดโดดขู่ไว้ก่อนดูด กลับกลับกลับ เอาเพื่อนมาเอาใช่ไหม เอาใช่ไหมมาดูดฟันดูดฟันดูดฟันดูด ฟันดูด อืมเป็นไง นี่เราได้เห็นไหมกลับดีกว่าเอาเพื่อนกลับฝั่งนั้นตายนะเพื่อน อุ้ยโอ้ยต้องรับให้เพื่อนก่อน คือเรียบร้อยเพื่อน คือ
You have been defeated.
ไม่เป็นไรเราจะตายไปพร้อมๆกันคือ ออกอะไรดีนะออกของอะไรดี ข้างบนกำลังโดนนะครับ ข้างบนกำลังโดน แต่ไม่เป็นไรเราเอาป้อมกลาง เอาป้อมกลางไปก่อน
An enemy has been defeated.
เออคือ ไวโอเราโหดจัดจริงๆ
Your team has destroyed a tower.
มา ตอนนี้ผมกำลัง เอาโอ้ใครใครใครบินอะใครบินอะบินอะบินใช่ไหมบินใช่ไหมกระโดด ช็อกเข้าไปบินใช่ไหมเอาสิมาเข้ามาเข้ามาเข้ามา ฟัน ตายไหม มาฮะเพื่อดวงโอ้โหดวงรอด เออผู้รอด ผู้รอดชีวิตหนึ่งเดียว แต่ว่าเราต้องตอดป้อมมันไปก่อนแล้วกันครับผม มาแกงก้าบอกว่าสวยใช่แล้วช็อตเนี้ยสวย มาดิฟันไปก่อนเด็กต้ามา อืมฟันขู่นะฟันฟันวืดนะไม่เป็นไรเราขู่ไว้ก่อน ตัดแดง มา ลงมาข้างล่างเอ้ยคองมาเพื่อนคองมา เออเออเลี้ยวทำไมล่ะไม่เปิดเออไม่เปิดดีแล้วไม่ต้องเปิด อีกฝั่งตามมาห้าหกคน นี่ดูดดูดมาดิมาดิเอาเอาเอาโอ้โหมาเยอะมาเยอะถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ยเกือบแตกโอ้โหเจ้ากบ flicker ตามเลยเหรอนาย flicker ตามเลยเหรออือมาดิมาดินาย flicker ตามเหรอเจ้ากบแต่ผมกดล้างไปแล้วดิยังไงเนี่ยเอาใช่ไหมเอาเอาก็เอามาดิมาดิมาดิโอ้โหตีไม่แตกว่ะ โอ้โหเพื่อนเราโดนข้างหลังโดนข้างหลังข้างหลังโดน แตกหมดครับผม โอ้ยโอ้โห หมีเรา
An enemy has been defeated.
ถ้า เมื่อกี้ถ้ากระโดด
An enemy has been defeated.
ทุบแล้ว แตกหมดเนี่ยหล่อเลยนะเนี่ย อือหือโอ้โหไบโอไบโอไบโอ
An ally has been defeated.
โอ้โหไบโอแรงมาก โอ้โหโอ้โหแรงมาก
Down.
โอ้โหไม่ได้ละมันแปลงร่างว่ะ
Your tower has been destroyed.
มัน โกงว่ะมันโกงเราเพื่อนอย่างนี้ต้องเจอฟอสเขตหน่อย
Your tower has been destroyed.
นะ ฟันและดูด ฟันดูดฟันดูดอย่างเดียวเลยครับเหนืดแน่นอน หมา หมาโอ้โห เดี๋ยวไม่สูสีนะเพื่อนๆค่อยๆค่อยๆเล่นนี่ค่อยๆแจกด้วย มาอยู่ไหนล่ะ เพื่อนเอาของไหมเพื่อน เพื่อนของไหมครับ เราพร้อมเอาของนะโอ้โหมันเอาตัวนู้นแล้วอะเราก็ต้องเอาของแล้วล่ะเพื่อน เอามาเอาปะ เออหรือว่าจะเล่นก่อนก็ได้ เอาละล่างโดนอีกแล้วเอออย่างนี้ต้องไปอย่างนี้ต้องไปหาเพื่อนหน่อย เพื่อนเพื่อนเรามาแล้วโอ้เพื่อนแตกไปก่อนถอยดีกว่า โอ้โห โอ้โหโอ้โหโดด โดดโอ้โหโดดวืดมาเพื่อนโอ้ยขอขอนี้ก่อนขอนี้ก่อนขอนี้ก่อนโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโอ้โห ไม่น่าห้าวเลย เดี๋ยวไม่สูสีเดี๋ยวไม่สูสี ผู้รอดชีวิตคนเดียวครับไวโอเลต โคตรโหด โอ้ยไวโอเลต ไวโอเลตกำลังจะโดนครับผมโอ้โหแต่แต่รอดครับผมไวโอเลตรอดครับโอ้โหแตกครับผม โอ้โหแตกสอง โอ้โหโอ้โห flicker หนีอีกโอ้โหโอ้โหตามไปอีก โอ้โห the แบกของจริงเลย ไวโอเลต
An enemy
แต่อย่าไปอ่านชื่อเขานะครับ ชื่อเขามันโหดเหลือเกิน ไป เราเดินโอ้ยเอาเหรอด้วงด้วงไม่รู้เหรอเขายืนกันตรงนี้สี่ห้าคนอ่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยดวงเอ๋ย มา เอา dark ก่อนเอา dark ก่อนแอบเอานี่เป็นไงเรียบร้อยไปบุกเพื่อน บุกครับบุก มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหนบ้าง เอาแดงไปก่อนเอาแดงไปก่อนนะ เฮ้ยมันเข้าหลังมันเข้าหลังใช่ไหมเข้าหลังใช่ไหมมา มาเป็นไงล่ะอืม มา อืมเอ้ยเงาแวบแวบเงาแวบแวบโอ้โหเจ้ากบมาอีกแล้วใช่ไหมเจ้ากบ เอ้ยมาอีกแล้วเจ้ากบมาอีกแล้วเอาละให้แปลงร่างแล้วนะ กระโดด กระโดดเข้าไปเป็นยังไงล่ะกระโดดวืดด้วยไม่โดนใครด้วยอืม อืม ให้เกียรติให้เกียรติเอาเพื่อนมาก่อนเจ้ากบเจ้ากบอีกแล้วใช่ไหม อยากเอานักใช่ไหมเจ้ากบ มาแล้วมังกรเราก็มามามา เอาจริงนะเอาจริงนะเนี่ยเป็นไง เอาจริงนะ โดนดิ ฟันเวทบ่อยนะเรากระโดดก่อน กัน บอกแล้วนะครับน้องๆว่าอย่าให้พี่ เอาจริง ชนะเลยเห็นไหม สวยสดงดงาม นี่ก็คือการลงแรงนะครับในระดับคอนเจ็ดแปดดาวนะครับเนี่ยแปดดาวนะครับ ก็ มันก็จะมีความตึงตึงๆหน่อยนะครับถ้าเกิดเรากดห้าอีกฝั่งเขาก็จะกดห้าเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยครับนี่ผู้ที่ได้รางวัล เอ็ม วี พี ก็คือ Violet ของเรานั่นเองนะครับ อ่า ก็ลองดู ครับ damage นะครับว่า ทำไปเท่าไหร่บ้างนะครับนี่นะครับ ก็ส่วนวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ